เด็กๆหยิบหนังสือคลังคำศัพท์เล่มนี้ขึ้นมาพร้อมแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าสิบพร้อมกันนะคะ เมื่อพร้อมแล้วเด็กๆเปิดไปที่หน้าสิบเลยค่ะ หน้านี้นะคะ หน้าที่สิบ เมื่อเด็กๆเปิดมาหน้าที่สิบแล้ว เด็กๆชี้ไปคำที่หนึ่งร้อยเก้าตรงนี้นะคะ เด็กๆชี้อ่านสะกดคำตามคุณครูนะคะ พร้อมแล้วเริ่มนะคะ สอไอใสไม้เอกใส่ นออีนีไม้เอกนี่ นออีนีไม้โทนี้ กออีกีไม้เอกกี่ อโอโอไม้จัตวาโอ มอแอวอแมว อแอบอแอบ กอแอแกไม้เอกแก ตออะตะ ปออูปู ตะปู ลอแอแล สอไอใสไม้เอกใส่ ยออายา ใส่ยา ดออูดู ลอแอแล ดูแล หลังจากที่เราอ่านสะกดคำแล้วนะคะ ต่อไปเรามาอ่านเป็นคำ เด็กๆพร้อมแล้วอ่านตามคุณครูนะคะ ใส่ นี่ นี้ กี่ โอ แมว แอบ แก่ ตะปู แล ใส่ ยา ดูแล เอาละค่ะ เดี๋ยวเด็กๆเปิดต่อไปหน้าที่สิบเอ็ดนะคะ หน้าที่สิบเอ็ดนะคะ เดี๋ยวเด็กๆอ่านสะกดคำตามคุณครูนะคะ เริ่มตั้งแต่คำนี้แล้วไล่ลงไปจนถึงคำสุดท้ายคำที่หนึ่งร้อยสามสิบสองเลยนะคะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ ผออูผูไม่โทผู้ หอยอไอใหญ่ไม้เอกใหญ่ อไอไอ ฟอไอไฟ คอแอแคไม้เอกแค่ นอแอแนไม้เอกแน่ ทออีทีไม้เอกที่ กอเอเกไม้ตีเก๊ ถอไอไถ ชอไอชัยไม้เอกใช่ ผออูผูไม้โทผู้ หอยอไอใหญ่ไม้เอกใหญ่ ผู้ใหญ่ ถอไอไถ นออานา ไถนา ต่อไปเรามาอ่านเป็นคำกันนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วอ่านตามครูนะคะ ผู้ ใหญ่ ไอ ไฟ แค่ แน่ ที่ เก๊ ไถ ใช่ ผู้ใหญ่ ไถนา เด็กๆเปิดไปที่หน้าสิบสองพร้อมกันเลยค่ะ หน้าที่สิบสองหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆอ่านสะกดคำตามคุณครู เริ่มจากคำที่หนึ่งร้อยสามสิบสามไปจนถึงคำที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เด็กๆพร้อมแล้ว อ่านตามคุณครูนะคะ ดอแองอแดง สออูสูไม้โทสู้ อยอูยูไม้เอกอยู่ มอไอไมไม้เอกไม่ มอไอไมมิโทไม้ ขออายอขาย ผออูกอถูก วอเอเว ลออาลา เวลา ลอแอะและ ขออาดอขาด สออีสี ดอแองอแดง สีแดง ขออายอขาย มอไอไมมิโทไม้ ขายไม้ เดี๋ยวเด็กๆอ่านเป็นคำตามคุณครูนะคะ แดง สู้ อยู่ ไม่ ไม้ ขาย ถูก เวลา และ ถาด สีแดง ขายไม้ เอาละค่ะ เด็กๆหลังจากที่เราฝึกอ่านในหน้าที่ สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง นะคะ ซึ่งวันนี้ฝึกอ่านอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม หน้า เมื่อเด็กๆฝึกอ่านเสร็จแล้วให้เด็กๆเขียน ตามนะคะคำที่กำหนดให้เขียนเพียงแค่ครั้งเดียวคือครั้งที่หนึ่งนะคะ ส่วนครั้งที่สองและครั้งที่สามไม่ต้องเขียนเหมือนกันทั้งสามหน้าเลยนะคะ เน้นนะคะ เขียนเพียงครั้งที่หนึ่งเพียงครั้งเดียว เขียนให้สวยๆ หัวกลมตัวตรงเต็มบรรทัดนะคะ จากนั้นเด็กๆไม่ต้องถ่ายรูปนะคะ ลงในไลน์กลุ่ม เก็บไว้เดี๋ยวรวบรวมส่งเป็นเล่ม ส่งเมื่อไหร่อย่างไรแล้วคุณครูจะแจ้งให้นักเรียนทราบอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพบกับคุณครูกีตาร์กันต่อนะคะ เด็กๆ ซึ่งวันนี้คุณครูกีตาร์จะพาเด็กๆไป อ่านผันวรรณยุกต์อักษรต่ำนะคะ เด็กๆเคยได้ยินไหมคะคำว่าอักษรต่ำ อักษรต่ำก็คือหนึ่งในจำนวนของไตรยางศ์ที่เด็กๆได้เคยเรียนไปแล้ว คือเรียนอักษรกลาง อักษรสูง และวันนี้เป็นกลุ่มสุดท้ายก็คืออักษรต่ำ อักษรต่ำมีตัวอะไรบ้าง ออกเสียงอย่างไร และมีหลักในการจำอย่างไร เดี๋ยวเด็กๆไปเรียนรู้กันต่อกับคุณครูกีตาร์นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปพบกับคุณครูกีตาร์เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูกีตาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ เรามาทบทวนพยัญชนะในอักษรต่ำกันค่ะ อักษรต่ำเดี่ยวมีทั้งหมด สิบ ตัวด้วยกัน ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเณร นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และลอจุฬาค่ะ ซึ่งเรามีหลักในการจำดังนี้ งูใหญ่ นอนอยู่ ณ ริมวัด โมลีโลก ซึ่งคำว่างูนะคะ มาจากงองู ใหญ่ มาจากยอหญิง นอน มาจากนอหนู อยู่ มาจากยอยักษ์ ณ มาจากนอเณร ริม มาจากรอเรือ วัด มาจากวอแหวน โม มาจากมอม้า ลี มาจากลอจุฬา และคำว่าโลกนะคะ มาจากลอลิงนั่นเองค่ะ ลองมาทบทวนอักษรต่ำคู่ค่ะ อักษรต่ำคู่มีด้วยกันทั้งหมด สิบสี่ ตัวด้วยกัน ได้แก่ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา และฮอนกฮูกค่ะ ซึ่งเรามีหลักในการจำอักษรต่ำคู่ดังนี้นะคะ พ่อค้า ฟันทอง ซื้อช้างห่อ พ่อมาจากพอพาน พอสำเภา ค้ามาจากคอควาย คอคน คอระฆัง ฟันมาจากฟอฟัน ทองมาจากทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร และทอธง ซื้อมาจากซอโซ่ ช้างมาจากชอช้าง และชอเชอ ห่อมาจากฮอนกฮูกนั่นเองค่ะ อักษรต่ำคือพยัญชนะที่มีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวด้วยกัน สามารถผันวรรณยุกต์ได้สองรูป สามเสียงนะคะเด็กๆ ได้แก่เสียงอะไรบ้างนั้นมาดูกันเลยค่ะ อักษรต่ำสามารถผันได้สามเสียงคือ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรีค่ะ ซึ่งรูปสามัญจะมีเสียงสามัญ รูปเอกมีเสียงโท และรูปโทมีเสียงตรีค่ะเด็กๆ เด็กๆอย่าจำสับสนนะคะ ก่อนที่เราจะไปผันวรรณยุกต์นะคะ เรามาทบทวนเรื่องวรรณยุกต์กันก่อนค่ะเด็กๆ วรรณยุกต์นะคะ มีทั้งหมด สี่รูปด้วยกัน ได้แก่ รูปเอก รูปโท รูปตรี และรูปจัตวาค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด ห้า เสียงค่ะเด็กๆ ได้แก่เสียงสามัญ คือไม่มีรูป เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาค่ะ เรามาดูวิธีการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำกันค่ะ อักษรต่ำสามารถผันวรรณยุกต์ได้ทั้งหมด สอง รูปด้วยกัน ได้แก่ รูปเอก และรูปโทค่ะ นอกจากนี้นะคะ อักษรต่ำยังสามารถผันวรรณยุกต์ได้ทั้งหมด สาม เสียงค่ะเด็กๆ ได้แก่ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรีค่ะ เด็กๆอย่าจำสับสนกันนะคะ วันนี้นะคะ ครูกีตาร์จะพาเด็กๆ ฝึกผันวรรณยุกต์โดยใช้นิ้วมือของเราค่ะ ให้เด็กๆ ชูมือซ้ายขึ้นมา เก่งมากค่ะ ครูกีตาร์นะคะ จะให้นิ้วโป้งหรือนิ้วหัวแม่มือของเราเป็นเสียงสามัญ ถ้าครูกีตาร์ผันวรรณยุกต์ที่มีเสียงสามัญนะคะ ให้เด็กๆเอานิ้วโป้งลง และครูกีตาร์นะคะ จะให้นิ้วกลางของเราค่ะ เป็นเสียงโท เมื่อครูกีตาร์นะคะ ผันวรรณยุกต์ที่มีเสียงโท ให้เด็กๆนะคะ เอานิ้วกลางลงค่ะ และนิ้วนางเป็นเสียงตรี เมื่อครูกีตาร์ผันวรรณยุกต์ที่มีเสียงตรีนะคะ ให้เด็กๆเอานิ้วนางลงค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปฝึกผันวรรณยุกต์แล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปฝึกผันวรรณยุกต์นะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือภาษาพาทีของเราขึ้นมาค่ะ โดยหน้าปกนะคะจะมีรูปใบโบก ใบบัวและภูผาค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ แล้วฝึกผันวรรณยุกต์อักษรต่ำไปพร้อมๆกันกับครูกีตาร์เลยนะคะ เรามาเริ่มที่คำแรกเลยค่ะ คา คอ อา คา คอ อา คา ไม้เอก ค่า คอ อา คา ไม้โท ค้า คา ค่า ค้า ชี ชอ อี ชี ชอ อี ชี ไม้เอก ชี่ ชอ อี ชี ไม้โท ชี้ ชี ชี่ ชี้ ทู ทอ อู ทู ทอ อู ทู ไม้เอก ทู่ ทอ อู ทู ไม้โท ทู ทู ทู่ ทู โม มอ โอ โม มอ โอ โม ไม้เอก โม่ มอ โอ โม ไม้โท โม โม โม่ โม รัว รอ อัว รัว รอ อัว รัว ไม้เอก รั่ว รอ อัว รัว ไม้โท รั้ว เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การผันวรรณยุกต์อักษรต่ำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกผันวรรณยุกต์กันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ